Easy go.
ลงฟังไหนฟังสะพานฟังหมดวะ
เงินหนึ่งเงินเงิน เงิน มีหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
โอ้
หนึ่งตรี
ขึ้นลงกับพ่ออยู่
เออลงวัดเลย เออนั่นแหละ
ไปก็ได้
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยพี่อยู่ด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
เก็บศพเอง มีอีกเบิ่งเด้งเด้อ เก็บศพอย่างเดียว เฮ้ยมาแล้ววะ
เหลืออีกตัวหนึงเหลืออีกตัวหนึง ที่มันอ่ะ
หาบ่เห็น
ตัวหนึ่งมันลงฟังคุณบ่วะ
บ่รู้
บ่รู้กัน
เดี๋ยวเสียงมาแล้วเขาแก๊กมาเลย โอ้น้องเสียงน้อง
หนีแล้วมั้งเออย่านเลย แต่ก็ไม่รู้แล้วว่าใครเป็นผู้โชคดีนะ
<laughs>
<laughs> อาจจะเป็นกูเหมือนเดิมแหละ
มังเออมันมังอยู่ กูเห็นสามตัวลงบ้านเดียวกันกูเบิดเลย
ไปฟิวลามันฟังนั่นไป
เออ
บ้านนี้มาเนี่ย
หรือก็เบิดเช็คไปเลยเช็คหัวเลย
ไปดิไปเด้อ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  เอ๊ะเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วฟิว เดี๋ยวเลือดซาแล้วเลือดซาแล้ว
มันยากไปใช่เหรอ
นั่นไปหน้าบ้านแล้ว เจ็บเจ็บเจ็บกูก็เจ็บกัน
เจ็บเจ็บเจ็บ
พันยากันอยู่ในบ้านเด้อมีสองตัวเด้อมีสองตัว
นอกว่ะ
มีอีกมีอีก
ตัวตีหรือเปล่า
คนละเตี๋ยคนละเตี๋ย
啊！
แม่งกูแอดซิดหาตัวรวดเลย
别砍我了，哥！
เออ
เออกูดาบฟันมันท้องแล้วเอออะไรจ้ะ
<laughs> ลองเลยที
เอื้อ
กูดาบฟันไปให้กู
ถึงกับลองเลยที
ลองเปิดไมค์อันทั้งหมดเบิ่งแต่แม่งสุภาพหรือเปล่า
เออกูได้ยินมันบอกอยู่ว่าขันนี่โอ้
อ้าวคือมันจะเกลือแล้วนะ
<laughs> กูได้ยินมันบอกอยู่ว่าขันนี่
ใส่หัว กูดาบฟันมันเหรอ
เหลือตีอย่างหลังวะ ฟังตัวขาวเขามีอยู่วะนี่
ยังบ่เบิดอยู่นี่
ไม่รู
มีตีหนึ่งยิง
้
ที่นี่มันยังบ่เบิดอยู่นี่
กันข้างหลังตีหนึ่งยิงอยู่
ทั้งกอทั้งหมวกแดงเบิด
นี่แม่มันยิงกันแถวนี่ไหมบ้าน
เหี้ย
บ้านบ้านบ้านมากกับเมื่อนไหม
อืม
แน่นอนเนาะ
กูได้ยินอยู่ ได้ยินมันเคาะปกปกเปกอยู่เมื่อกี้
เออมันยิงกันมันยิงกัน
ไปดิไปดิเอาไปตรวจสอบดิ
แต่อยากหัว ที่เรียกคือนะ เอาเอ็มซอกซี่กูบ่มีสโคปแล้วพี่
<laughs>
ศูนย์หยาบเลยกัน
ศูนย์หยาบเลย
กูไปเซ็น
นี่แหมบ้านนี่แหม เจอว่าบ้าน กูเห็นมันยิงกันอยู่นี่ล่ะ กูเดี๋ยวไปเดี๋ยว ไปไปแล้ว
น้ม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 น้อง come back น้อง come back come back come back
กูมันยิงบ้านนี่
มึงอย่าเปิดไมค์ทั้งหมดเด้อเวลามันกดไมค์มันนี่ได้ยินนำเด้
ก่อน เออ หาเรียนดอทกัน ที่บ้าน
มีคนเฝ้าบ้านบ่วะเบิ่งดูชิบ หายเบิดเลย ไปทั่วบ้านเลย
นี่รถบ่เลย ไกลปะ มีรถหรือเปล่าอะ
ไปไปไปบอกแล้ว let's go let's go man ไปไปไป เขาฟังภูเขาไว้
เออฟิวฉาบหมู่แหน่
เออกูเรียนมาซ้อมมันก็คือ มันบิวได้นะ
ไปหารถเขาวงเหรอวง บีบเลย
กูมีอยู่พันหนึ่งวิวกูมีทองก้อนหนึ่ง
นี่ดิ
หามาอีกห้าร้อยเขาสิซื้อโดดร่มไปเนี่ยตลาดเวลสอง
เออ นี่รถไฟฟ้าจอดอยู่ข้างหน้ากูนี่ ว่ามันต้องมาเอาเนี่ย นี่รถไฟฟ้าจอดอยู่นี่ ที่เมืองน่ะมันสิมาเอาบ่วะ หาดู เขาดักยิงกันบ่บ่เขาเรียกมาอยู่เขาข้างหน้าไหมเห็นไหมเขานี่ไหม ดักมันดักขึ้นมากันเขาจังเอารถไป ว่ามันมาเอาเนี่ยรถไฟฟ้าเนี่ย
ไม่เลย กำไรยางรถสิบห้าเส้นมาได้พันหนึ่ง
มาแล้วมาแล้ว
ฟังเลย
อีออกนี่วะพี่ ในเมืองในเมือง เสียงรถในเมือง
มันขี่ไปทางไหน ตามด้วยมัน
ขี่วนหับหมุนอยู่พี่
จอดอยู่กลางเมืองไง
จอดเรามันจอดเรา
อาจจะ
นี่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 มานี่แล้วมานี่แล้วมาร์คสมมาร์คสม มันเห็นกูไปวะ
เห็นไหม
สมมักสมมักสมหลังโกดัง
มีอีกตัวปะ
โกดังนี้แล้วโกดังนี้เห็นตัวเดียวเห็นตัวเดียว ตัวข้างหน้าเพียบเลยพี่หนมหนม
ขี่รถ
เห็นกูไม่เห็นกูไม่เห็นกู
หนม นอกนอก
หน้าบ้านพี่หน้าบ้าน
直接开车上来。
แกงคนจีนนี่ก็ น็อกน็อก
คนอื่นมีบักไหลก็ยิงเนาะสัตว์
หมดพี่หมด
ไอ้เหี้ยกูอีกแหละ คนอื่นมีบักไหลกูมายิง
มันนอนอย่าง มันก็เห็นกูกูรีอยู่ กูเก็บเบิดอ่ะ
ส้นตีนเอ้ย
มีเงินพันหนึ่งเหรอพี่
อืม รถโดดลม
เอาเพื่อเดียดมาขอดิ
เอาปืนผู้ก็มีอ่ะ
กระสุนนู่นไหน วาวเอง
สูว่าค่าอย่างกันดีดี โดนล่มไหมโดนโดนล่มโดนล่มไหมโดนล่มโดนล่ม
โดดได้เลย
พากูมาตลาดเลย
ขอ ขอเฟื่อเดียดนะขอเฟื่อเดียดนะขอเฟื่อเดียดนะ
กูจะเอาท้องไปขาย บ่มี
ขอเฟิร์สบัตนะ ดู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  อิ่มหรือยัง เอารถถังเอามัน <laughs> วงต่อไปยังเอารถถังมา นี่สี่โฮมมาดิ
อืมแป๊บนึง ขายขายขายให้หมด
รถพิเศษ จออย่างเข้ามาเลย
ไอ้เหี้ยเพื่อเดียดบ่มี
เอ้ยเข้มมาแม่
มากูก็ได้ใช่ไหม
โอ้ยพากันกี่ที่ซะเหลือเกินเพื่อเดียดดิ
กูบ่มี <laughs> กูมีอันเดียว
อันเดียวก็ให้กูตัวกูมีเลือดไหมมึงเลือดไม่ได้ลดไหม
เอา เอา กูผิดอีกแล้ว
กลางแม่ลม
พร้อมแล้วนะ นี่มานี่
เอาเลย
เอาแล้วเอาแล้ว
มานี่มาเนี่ยนี่มานี่มาเนี่ย
ไปหาเอาทั้งหน้าวะ ไปฟาร์มทั้งหน้า
กลางเลยจ้ากลางเลยจ้า
วงไก่จัด
ไปจ่อยางรถก่อนฟิว
เออ
มีรถมึงทำไมไม่ไปโง่ เอาบักได้จอแล้วเลย
เมียรถนี่เมีย
จอแล้วจอแล้วได้แล้ว เดี๋ยวว่าทันเครื่องบิน
พอดีอะเข้าไปในวงเหมือนยิงแอร์ดรอป
บินมอไซค์ไปครับ
โอ้ยวงคือเป็นสัตว์วะ
ยอดเขาเลยมาห้อง มีเขาลูกหนึ่งอยู่มั่งเลย
มียานำวะ
ยกได้ขาเขาไป
อ่ะขึ้นทั้งเขาอ่ะเล่นทั้งเขาเลย เขาเหลียงซัน
เขาเรียนซาน
จากแต่เขาเลี้ยงเลี้ยงนะ ผ่านแผลปะ มาขอจังหารนะ
มีมีมี พกมาเยอะ
โอเค
ยิงแฟร์กันไปเลยอะวัน
เป็ด
แล้วว่าวงอีกวงหนึ่ง
ฮะ เออรอรอ
มอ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 
ไปพุ่นพุ่นฟิวรถเหลือง รถสมกับรถดำพุ่นทั้งพุ่น
เออเห็นละไปมันเห็นจอดกัน เอ๊ะ เดี๋ยวจุดพูวะ มาแล้ววันใกล้ใกล้เอาละ นี่นี่ แต่มันจอดเขานำเลย
อ๋อรถมันขวมฟิว <laughs> รถดำมันขวม
อันนั้นนั่นไงนั่นไงมันคือโฟตัวเอ้ย
เอ้ย วันนี้กัน
นอนอยู่นี่อุ้ยไฟเย็นเลย
อ๋อ กลางบ่ล่มล่มบ่กลาง
อืม
โดดก็ละกูบ่ปลอดภัย
<laughs> กูยิงแฟร์กันละวัน วางจุดกูเรียบเลยเด้อ เดี๋ยวกูเนียนทั้งนี้
บ่มีปลายปืนเลยนี่ว่า โอ้ใครว่าฟาร์มเฮี้ยนเลย
เดี๋ยวเราไปส่งอ่ะ
เฮี้ยน จุดฟูเอิ้นพวกบ่ฟิว
มันจุดฟังเลย
จุดฟู นี่ล่ะกูสิจุดหม้องนี่ล่ะ
จุดไหม
จุดฟูเอิ้นตีนมา
เดี๋ยวโดดลงมาแล้ววันเจอเลยพระราชวัง ตีหนึ่งตีหนึ่ง ตีหนึ่งวัน
อืมอืม
เอาตาย <laughs>
นี่
ดูนี่ตัวหนึง
เจ็บเจ็บ
มากหนึ่งเงิน ยิงกูให้โดนพอ ถ้าจะยิงอ่ะ อย่าดรอปลงเสร็จแล้วเลย มาเหมือนกันตัวหนึ่งเลย
มากมากสมกูตัวนึงเจ็บหนักแล้ว
มากสมมันอยู่ไหนบอกว่า
สไนกูเข้ากลางนะนัดนึงละ
ฮะ
ช่วยอยู่ช่วยเคาะอยู่
หนมระวังหนมระวังเลย
เห็นปะ
มากเหลืองมากเหลือง
บ่เห็นว่ะ
บอลคือไม่บอล มันลงตีหนึ่งไงเดีย
เออ
ชี้ตัว
บักนึงมันเรียนมาน่ะกูใส่หน้าเอิกมันหนักหนึ่ง
กูยิงกูยิง น็อกน็อกน็อกมากเหลืองน็อกแล้ว เหลือในบ้านเหลือในบ้าน
เพราะว่ามันเรียนไปหาหนมว่ะ
ชั้นหนึ่งพี่ในบ้านชั้นหนึ่ง
โอเคโอเคโอเค ตีเลยเนี่ยตีเลยเนี่ยมันมันเหลืออยู่กี่กี่ตัว
มันเหลืออยู่ กี่ตัว เหลืออยู่สองตัวเอง
เหลืออยู่สองตัวเอง
กูตัวนึงได้แค่ กูบ่รู้มันหายไปไสแล้ว
ชั้นสองแล้วพี่
ยิงตอดยิงตอด มึกเนี้มาขวากกูปิ้ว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 อยู่นี่ อย่าดรอปลงซื้อนี่แหละอย่าดรอป
สองสองตัว
เห็นป่ะวันมากเลย
แตกหนึ่งแตกหนึ่งเข้ม ตรงนี้แตกหนึ่งอีกตัวหนึ่งอยู่ระเบียง
ชั้นสองแตกชั้นสองแตก หมดยัง
ระเบียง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 หนึ่งระเบียงระเบียงหนึ่ง
หมดยัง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 
อ้าวหาย
ตายแล้ววะ
พอเดี๋ยวมันล่มเดี๋ยวเมื่อกี้นี่มันล่มเดี๋ยว
เลือกอีกตัวหนึ่งเอาไปดิ
อืม หรือว่ามันอยู่นี่นี่นะ
เป็นงูหรือเปล่า
แอร์ดรอปมากเหมือนกันเนอะ ไอ้เจียว
ยากเนี่ย
นี่คน งูเรื่องงูเลย
อ๋อ เงินพันหนึ่งไปเลย
นี่ไงนี่ไงไอ้สัตว์
ที่ใส่บัน
ว้า ว้าว้าว้าว่าเราตัวว่ามันต้องอยู่นี่อะ
<laughs>
ฝากดูคลิปด้วยแล้วกัน
เออมีเครื่องชุบอยู่ไกลเลยเสร็จแล้วมั้งไงศพมึงเสร็จปะ
เออนมนมหมดไปแล้ว
ยิงรัดไปเลยกัน
ว่าแล้ว ว่าแล้วมันต้องอยู่นี่ว่าแล้ว แม่งมันบ่ตีงเลยไปถึง
รอ
หนังถ่ายอยู่
รอเลยรอจังหวะเลย
รถขี่มาเต็มเลย
ตึงไว้ตึงไว้ ตึงที่นี่เอาไว้ มาแล้วเกี่ยมมาแล้วหลังมึงหลังมึง
ขี่มาแล้ว
เออกูรู้อยู่กูรู้อยู่กูรู้อยู่
โดนเม็ดนึงว่ะ ดูนี่ ตีหนึ่งเลย เข้มตีหนึ่ง
โหไอ้เหี้ย
ถึงสไนยิง
เออกูรู้แล้วกูรู้แล้ว
แม่งว่าตาย
แม่งกูมีหมวกว่ะ ไม่ดี
มากเกินมากเกินตีหนึ่ง
เออ ทางไหนอยู่ใส่ยิงกูวะบังหัน
ฟังซ้ายหรือเปล่า
ไม่รู้
ฟังซ้ายฟังซ้ายบนบนเนินฟังซ้าย
อืม ชุบห้องนอกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวกูกู้ของก่อน
โอ้ ซอยไปละ แม่งหยิบหากู อืม
โอ้ข้าได้
บักห่านี่มันคือแม่นแต่ว่า
เข้ม เข้ม
อย่าเออ
ชุบนะ
สโมกหลอกไปกัน
แหมงแดงบนโตเลยเหี้ย
อุ้ยไอสัตว์เอ้ยระเบิด เข้ากูพอดี
เนาะคือเป็นจั่งซั้นบัด
ตีหนึ่งครับกู
ดาว
อยู่ศพกูเลยสามตัว แม่งเอ้ยโดดลงไปมันเห็นกู สวยชิบหายเลย
รอเบิ่งวงแค่นั้นแหละ แล้วมันก็แล่นลงมา ออกไปใส่บ่ได้เออ เสียวตีหลังว่ะ
อ้อมซ้ายเนี่ย
คือมึงก็ตาย
กูโดนมาว่าจากเทือกเขาเหรอ
ถ้าเบิ่งวงกันฟังเสียงข้างบนกัน
เออบักจุ๊บจุ๊บเนี่ยมันแม่นนะบักห่าเนี่ย
ยิงหัวมึงเหรอมึงบ่มึงบ่ตายเลย
บ่มีหมวกใหม่วะ
ว่าไปอยู่บ้านน้ำกัน
หมวกหนึ่งก่อนก็ดี อันนี้หมวกสอง
วงมึงเออ
เออยำกูเนี่ย มีเครื่องคิดเลขอันหนึ่งอยู่ <laughs> บ่มีประโยชน์ละ ลงไปเคาะแม่งเลยบ่เลย
ดูดขวางเลยพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เหี้ย
นั่นมาหลังมึงวัน
ส้นตีนเพียบเลย
เข้าไป
โอ้ยโดนว่าเขาเหี้ยโดนว่าเขา
มันมาแล้วทางมึงอ่ะ
ไป
ดักเลยดักเลย
ไปแล้วกู
ระเบิดใส่มึงเอาเนี่ย
ถอยมาถอยมาถอยมา แม่งเพียบเลยวะอ้อมหน้าอ้อมหลังอยู่เนี่ย
อ่า
ลาวันจะ
ไม่อยู่เลย
บ้านไป พอแล้วพอแล้วดูของพอแล้ว
นั่นยังไงแล้ว
เข้มพอแล้วฟังเข้มอ่ะ ฟังหน้าวันเออละละฟังกันละวัน หลังหินน่ะ นี่แถวหลังหินนี่มาเหมือนกัน เออ เออเอามันเข้าไป
อีก
เดี๋ยว เสียงมันชัดมาก
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเจอ ยังไง
นี่ใส่บันมากกันนะ บ่เห็นเป้าหมายวะ
ลงไปแล้วมันลงไปแล้ว ย่านสมยิงหัวกูเด้อ
ได้
เรื่อง
เอาถึงรูดละ
คนละตีนี่หว่า คนละตีนคนละตี
มันต้องแรงเขาวงเข้มถ่ายยิงเลย ซอยฟรีเข้ม เข้มซอยฟรีใส่มือเข้ม ใส่มือตัวนึง สองตัวเลยเข้มเจอสองตัว ไหน
หมดหมดที่นี้
เหลือตีข้างนอกอ่ะเอาไปยึดข้างนอกเลยบอล บอลต้องออกไปแล้วมากกับเงิน แถวมากกับเงินอ่ะ นี่นี่ออกไปเลยนี่ไปยึดข้างนอกเลยมากกับเงิน มันเหลือตีหนึ่งสามตัวฟังหน่อย
ระเบิดระเบิดอยู่ไสระเบิด
พ่อพ่อพ่อบอลพ่อ บอลพ่อไป <laughs> พอแล้ว เจอบอลเจ็บเจอแล้วแดง เจ็บตัวนึงบอลเจอนั่นมองทางกล้อง airdrop อ่ะ เออดื้อเข้าไปนั่นแหละโดนโดนมันปั๊มยาอยู่ ปั๊มยาอยู่ยังไง ไปบอล เจ็บจัด
เอ้ยบ่ตายวะ
เกี่ยมปั๊มยาอยู่ สมองสมองไอ้วัดเอาบอลยิง ไม่
โอ้
เติมน้ำเติมน้ำ เกี่ยมไปแล้วเกี่ยมไปแล้วบอล บอลเอา บอลสวย สวยเลยสองตัวท้ายแล้วสองตัวข้างหน้าเข้ม บอล เอออะไรยินละวัน บอล
ทั้งหินทั้งหิน
บนหินหน้ากล้อง airdrop อ่ะตัวนึงเข้มอีกตัวนึงอยู่ข้าง
โอ้ยเหี้ย
จบ